แทมแทมแทม วันนี้มาเลาะกินในทุ่งทุ่งนานาครับ ดูบรรยากาศนะครับ กุดเจีย สายลุ่มน้ำชีนะครับ หาปลานะครับ หว่านแหครับตัวนี้ ฟ้าบ โอ้โห แตกดีคักพี่น้องเอ้ย ลุ้นนะครับ สวัสดีครับ คุณหมอ
มาเลย
ครับผม
เอา เอา สันเลาะ เอา
<laughs>
ว้าย
ครับนี่
เย็นดี
สายออกมาครับ เย็นครับวันนี้เย็น เย็น อากาศดี ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ แหแรกนะครับ นั่น ได้ละตัวนั่น โต สองโต สามโต ปาด
หมานนะ
หมานหมานนะ ว่าซั่น รองประธานสภาเทศบาลเมืองฟ้าหยาดครับ มือฉมังเลยนะครับนี่ ท่านจินดา พงแก้ว นี่นะครับ โห
ปลากระแยง ปลากระแยง
ได้หลายตัวนะครับนี่ หมานๆ นะครับ หมานๆ ได้หลายตัวอยู่ครับ
โอ้ ปลากระแยงใหญ่
ทูน โอ้ มันต้นนี้หน่อยนะครับ ก็จะปิ้งก้อยอยู่ได้ครับนี่
นั่นร้องคือว่าหัวอาหารเบิดหลายตัว มันคือตัวน้อยแท้
โอ้ย มันเบิดกินมือ
ทูน ปลากาก็มีนะครับ ปลาขะแยงก็มี
นี่ก้อยแซ่บเลย
แล้วแต่ก้อยครับ
ก้อยรุ่นนี้ขาวจัง
บอกถึงก้อยเลยน้ำลายเจี๊ยะเลย ไม่แก้มเลยครับ แหแรกนะครับนี่ แหแรก นี่นะครับ แหสองครับ วับ โอ้โห แหสองนะครับหมานบ่เนาะ ลองกินดา หมานหมานนะ
ใส่เส้นอยู่แล้วมันออกไหมมันใส่
ครับผม
คือโป้งคือโป้งคือมั่วโป้ง โอ้ยเดี๋ยวมัน
พูด โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันมา
หมานหมานว้าวสุดยอด
หลายกว่าแหงหันอยู่
โอ้บ่ก็แย่ตาขึ้นสิคักเนาะ
ปลาขะแยงหลายตัวใหญ่แห้ง สุดยอดเลย
ครับปุ่น
นี่นะครับ
เดี๋ยวเรือบ้านที่เรา
สุขดีแท้นะครับ หากินแบบบ้านๆสองแหครับนี่สองแห สุขดีแท้บายครัวลุงต่าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ สุขดีแท้บายครัวลุงต่ายครับ